เล่นเอาอึ้ง มิ้นต์ชาลิดา เปลือยหน้าสดไร้เมคอัพซูมชัดๆ ไม่มีจุดโป๊ะ โลดแล่นอยู่ในวงการมานานนับ10 ปีแล้วค่ะสำหรับนางเอกแห่งวิก3พระราม4 มิ้นต์ชาลิดา วิจิตรวงศ์ทอง ถึงแม้ช่วงนี้จะไม่สามารถทำงานได้เหมือนเคยเพราะสถานการณ์โควิด-19 แต่สาวมิ้นท์ก็มีงานอื่นรุมต่อเนื่อง ทั้งพรีเซนเตอร์ พรีวิวถ่ายแบบแบบอีกสารพัด โดยทุกวันสาวมิ้นท์มันจะมาอัปเดตหรือความเคลื่อนไหวผ่านอินสตาแกรมมิ้นต์ชาลิดาตลอด ล่าสุดก็มีลุคน่ารักน่ารักใส่ชุดเอี้ยมช่วยโปรโมทละครให้เพื่อนๆ พร้อมระบุแคปชั่นว่าไม่เหมือนปุ้มตรงไหนเอาปากกามาวง #ดวงตาที่ 3 แต่ที่หลุดโฟกัสเต็มๆ คือความสวยสดใสของสาวมิ้นท์กับหน้าสดใสไร้เมคอัพเผยผิวขาวอมชมพู สมกับเป็นสาวสุขภาพดีทำเอาหลายคนแอบอิจฉาเบาๆ เพราะขนาดหน้าสดอย่างเป๊ะเวอร์ขนาดนี้